สกายสปอร์ตตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นเงินก้อนโตคว้ามอยเซ่ไกเซโดเข้ารังซัมเมอร์นี้ ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอก้อนโตคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดกองกลางไบรตันอย่างเป็นทางการหนแรกตามรายงานจากสกายสปอร์ตมีรายงานว่า ปีศาจแดงติดต่อดาวเตะวัย 21 ปีรายนี้ แบบเบื้องต้นไปแล้วแต่เตรียมจะติดต่ออย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากอาเดียงราบิโอกองกลางยูเวนตุสตัดสินใจต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปอีก1ปีปิดประตูย้ายทีมสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ไบรตันเคยแจ้งว่าค่าตัวไกเซโดสูงถึง 100 ล้านปอนด์เพราะถือเป็นแข้งอนาคตไกลคนสำคัญของทีมแถมยังเหลือสัญญายาวจนถึงเดือนมิถุนายน 2027 สำหรับไกเซโดลงสนามให้ไบรตัน 43 นัดยิง 1 ประตู 1 แอสซิสต์เป็นส่วนสำคัญพาทีมคว้าสิทธิ์เล่นฟุตบอลยูโรปาลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรแถมยังเป็นแข้งเป้าหมายของทั้งเชลซีรวมถึงอาร์เซนอล2คู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนอีกด้วย